ไม่นะมันเข้าได้เหรอ
กูจองแล้ว
ฮะสามคน
สามคน จองแล้ว เอ็มคอเทีย Morning ฮัลโหลทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะทำคลิปแรกก็คือคลิปตามใจ follower วิ กิจกรรมวันนี้ก็คือทุกอย่างเราจะต้องเป็นไปตามที่ follower ที่น่ารักของเราทุกคนโหวตให้เราทำนะคะ
ซึ่งมันจะเป็นกิจกรรมที่เด็ดดวงแน่นอน
ก่อนที่เราจะไปเริ่มอ่ะเราจะต้องอัด story บอก follower นิดนึงว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างทุกคนจะได้รอโหวตกันซึ่งผลโหวตอ่ะเราจะเอาผลโหวตผ่านไปสิบนาทีแล้วกันแล้วก็ดูว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกผลโหวตอันไหนเพราะฉะนั้นใครอยากดูก็กดไลค์ไว้ก่อนเลยจ้า มาเริ่มที่คำถามแรกก่อนออกจากบ้านเราจะต้องเรื่องแต่งตัวใช่ปะแต่ว่าบิงอยากมีธีมไปเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้กำลังติดซีรีส์ก็คือจะให้ follower นะคะโหวตว่าวันนี้เราจะแต่งตัวออกจากบ้านให้เหมือนใครดีคือเตรียมชุดมาสำหรับสองคนนะคะซึ่ง character แตกต่างกันชัดเจนมากแล้วแบบช่วงนี้ก็ติดด้วยแหละก็เลยแบบเอาโหวตโหวตเลยละกันวันนี้ทั้งวันเราจะแต่งตัวออกไปเป็นแบบโกมุนยองด้วยลุคนี้หรือเราจะออกจากบ้านเป็นแบบโซอีซอจากอีตาวอนคลาสส่งเข้าประกวดสองคนตึบ choice ขวากับ choice ซ้ายโอเคเดี๋ยวเราไปถาม follower ของเรากันว่าเราจะได้แต่งตัวแบบไหนออกจากบ้านอันนี้คือโซอีซอจะเป็นแนวแบบหนังๆไงก็มีความเหมือนแบบหน้าหนาว
อีซอ
ซึ่งตอนนี้แม่งร้อนมาก
ถ้าได้ชุดนี้เหงื่อแตกชัวร์ได้คือโซอีซอต้องใส่แหละ choker ถ้าเป็นของโกมุนยองก็จะเป็นลุคชุดขาวนะคะสุดปังแบบคุณนายคุณนายเลย คิดว่าวันนี้เราควรแต่งตัวตามซีรีส์เรื่องไหนดีคะสำหรับนางเอกก็คือขวาเป็นโกมุนยองลุคนี้กับซ้ายเป็นโซอีซอจากทันบัมนะคะลุคนี้ลุคไหนดีโหวตค่ะ
ผลโหวตออกแล้วเราจะได้แต่งนะคะ ด้วยคะแนนโหวตไปตอนนี้ผ่านไป สิบ นาทีพอดี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คนโหวตว่าให้แต่งตัวเป็นโกมุนยองตริงก็ชุดสีขาวก็ดีเพราะว่าชุดสีดำเนี่ยน่าจะออกไปไม่ถึงข้างหน้าก็น่าจะตายแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะแล้วเจอกันในลุคโกมุนยอง
คือขาดสีปากซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบ challenge มากเราจะทาสีปากด้วยลิปใช่ไหมแต่ว่าบิงอาจจะคิดโจทย์ไว้ก็คือให้ปอแป๊บทาให้ด้วยมือหรือให้ปอแป๊บทาให้ด้วยปาก
อืมอีหยังวะ
นะคะทาลิปสติกค่ะให้ทุกคนช่วยโหวตโจทย์สองข้อนี้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราแล้วมันก็จะมีความแบบหืมอืมเออเออเออก็นะโหวตกันนะ ไปแล้วนะ ทายังไงวะอันที่สองอะกูก็คิดแบบที่ไม่ได้ผิดว่ามันจะทายังไงแกแอบเข้าไปโหวตหรอแกอยากได้อะไรหรือเปล่า
ปากแกเละแน่ปากแกเละแน่
ผ่านไปสามนาทีผลโหวตเอกฉันท์คือให้แบบใช้ปากทาให้
<laughs> อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
อ๋อ อ๋อ ข้างบนข้างบน โอเคอ่ะพอได้แล้วแหละเนี่ยเธอก็เช็ดนี่ออก
ชุดแบบอลังการไม่ไหวก็คือเดี๋ยวเราจะต้องออกไปข้างนอกกัน ก็เดี๋ยวเราเปิดคำถามไปว่าวันนี้ใครจะได้เป็นคนขับรถนะคะ ต้องขับรถระหว่าง ทุเรศรักสบายโหวตให้ตัวเองนั่ง
นำด้วย
ตอนแรกว่าจะนั่งสบายๆไม่ต้องขับแต่ follower แกงผลก็คือคนที่ต้องขับรถก็คือ บิงเองไอ้ขับอะขับได้แต่คือรถมันใหญ่เราไม่ถนัดแล้วอีกเรื่องนึงคือกว่าจะได้ขับเราต้องดูการปรับเบาะ
คือแม่งปรับแล้วปรับอีก
สบายจังเลยวันนี้มีคนขับให้นะครับ
โอ้ เนื่องจากว่าเรารีบกันมากนะครับตอนนี้ขึ้นทางด่วนมาแล้วซึ่งเราได้เปลี่ยนหน้าที่การขับเรียบร้อยเพราะอะไรรู้ว่าเพราะเหมือนไม่รู้ทางเราก็ไม่ถนัดด้วยกลัวใจก็เลยเอาปลอดภัยไว้ก่อนเราก็เลยได้นั่งกินสบายสบาย ต่อไปเราจะไปร้านทำผมกันซึ่งอันเนี้ยจะให้โหวตแบบพีคมากๆนะคะคือบิงจะถาม follower ว่าอยากให้เราไว้ผมยาวต่อหรือตัดผมสั้นไปเลยดีซึ่งอันเนี้ยเราก็จะต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตัดก็ก็ได้อยู่นะเพราะว่าทุกคนเห็นป่ะเนี่ยคือปัญหาบิงไว้ที่บิงต้องมาร้านทำผมวันนี้เพราะว่าอะไรรู้ว่าผมมันเป็นสีเขียวทุกคนเห็นป่ะคือพอขึ้นจากทะเลแล้วกลับมาไม่กี่วันเองจากพังงาผลก็คือผมอะกลายเป็นสีเขียวมันเป็นสีเขียวโจ๊กเกอร์ ก็เดี๋ยวมาทำผลโหวตกันว่า follower อยากเห็นเราผมสั้นหรือจะให้เราไว้ผมยาวต่อดีจริงๆคือถ้าส่วนตัวบิงก็คืออะไรก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าก็คือแบบ <laughs> ก็ไว้ผมยาวก็ยังอยากไว้ต่อเพราะว่าเพิ่งแบบยาวมาเมื่อไม่นานมานี้แต่ถ้าตัดผมสั้นก็ได้อยู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนตัดสินแล้วกันก็มีความตื่นเต้นกับคำถามนี้เพราะเป็นแอบเป็นคำถามที่แบบน่ากลัวที่สุดแล้วในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวมาดูผลโหวตจะเป็นยังไง เรากำลังจะเดินทางไปร้านทำผมซึ่งคำถามนี้เป็นอะไรที่แบบชี้ชะตาของเรามาก็คือทุกคนอยากให้เราตัดผมสั้นหรือว่าไว้ผมยาวต่อแกยังไงแกยังไง
ตามใจ follower เลย
ผลโหวตของวันนี้คือทุกคนโหวตว่าให้เราตัดผมสั้นด้วยคะแนน สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็เป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ตัดได้แล้วโอเค
ถามคำถามต่อไปว่าเราควรจะทำสีนี้ไปเลยเหมือนเดิมให้มันเป็นแบบฝอๆไปเลยหรือว่าทำเข้มทับดีอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตให้ทุกคนโหวตพร้อมๆกันปะ ระหว่างเราตัดกระทำสีนะคะอันนี้เราก็ทำเป็นตัวเคทรีทเมนต์เคราตินขนแกะให้ผมนุ่มเพราะว่าผมพังไม่ไหว ทุกคนตอนนี้คือแบบมีประเด็นละคือเรื่องของเรื่องคือเราเปิดโหวตไปอันเมื่อกี้ใช่ปะว่าแบบจะให้เราย้อมผมเข้มหรืออ่อนดีแต่ทีเนี้ยผลโหวตอะออกมาว่าให้เราอะทำผมอ่อนด้วยคะแนนโหวตที่แบบห่างกันลิบลับผลโหวตอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าโหวตทีเนี้ยคือบิงก็เพิ่งทำสีผมมาเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วและทีเนี้ยเรามาร้านที่ร้านเนี้ยเขาก็เลยแบบไม่แนะนำให้เราทำสีผมผมที่เพิ่งไปทำมาล่าสุดก็คือทั้งไฮไลท์แล้วก็ทั้งแบบอ่อนมากๆอยู่แล้วแต่เขาก็เลยบอกว่าไม่งั้นก็ต้องเป็นสีเดิมไปก่อนเขาแนะนำว่าแบบไม่ควรทำถ้าจะทำอ่ะก็คืออยากให้เคลือบเป็นสีเข้มแต่ถ้าอยากได้อ่อนอยู่ก็คือทิ้งสีนี้ไว้เลยให้มันอ่อนเศร้าว่าจริงๆอยากทำสีผมมากเลยตอนแรกก็ plan ว่าแบบอยากกัดแบบกัดผมไปเลยถ้าทุกคนบอกให้อ่อนเราจะได้กัดผมไปเลยแต่เขาบอกว่าผมเรามันไปไม่ไหวซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอคุณคุณส้มเจ้าของร้านมาเพราะว่าเขาจะมาออกแบบทรงผมสั้นให้นะคะเพราะว่ามันจะสวยงามขนาดไหน เฮ้ยใครจะไปคิดว่าจะสั้นเบอร์นี้ก็คือสั้นจริงนะก็นี่ค่ะต้อนรับชีวิตผมสั้นนะคะตามที่ทุกคนขอมาสีผมวันนี้มันเป็นสีผมเก่าของเรานะคะแต่ว่าเราได้กำจัดไอ้น้องเขียวๆออกไปหมดแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูเต็มๆว่าเป็นยังไงจ้า คือมันจะแตกต่างจากครั้งก่อนหน้านี้ตัดเพราะว่ามันมีความเกาใช่ป่ะแต่อันเนี้ยพอตัดออกมาด้วยสีผมด้วยอะไรด้วยตามที่ทุกคน request อ่อนเอยอะไรเอยมันก็เลยออกมาเป็นแบบฝอๆนิดนึงส่วนตัวก็ชอบนะก็รู้สึกว่าแบบผมสั้นอะเวลาเราเซ็ตผมมันง่ายมากคือมันประหยัดเวลาไปเยอะนะคะตอนตัดนี่คือแบบในใจแบบ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะไปกินข้าวกันก็เลยให้โหวตหลังนี้แล้วกันomakaseหรือก๋วยเตี๋ยวเรือข้างทาง
ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่บอกว่ามันออกมาเป็นทรงอะไรแต่ทุกคนจะต้องรอดูพร้อมกันในคลิปนะคะ แต่ว่าเราได้เวลากินข้าวแล้ว ซึ่งเราจะให้ทุกคนโหวตว่าชุดนี้ที่ยาวถึงพื้นแบบนี้เราควรไปกินอะไรดีตอนเที่ยงนี้นะคะ omakase มื้อเด็ดหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือข้างทางค่ะ
คือจะบอกว่าที่เนี่ยร้าน โอ เจ Hair คือที่เราชอบเพราะอะไรรู้ว่าทรีทเมนต์เขาแบบทำที่ไหนก็ไม่ไม่ถูกใจเท่าที่เนี่ยคือทรีทเมนต์ดูดิผมแบบจากตอนแรกโคตรเสียโคตรพังอ่ะอันนี้คือแบบคือผมสุขภาพดีมากอะดูดิฟรึบฟรึบฟรึบอันนี้เราทำทรีทเมนต์ไปสองอันแล้วก็ค่าตัดกับคุณ โอ เจ จะ สองพันห้าร้อย แล้วถ้าค่าทำทรีทเมนต์นี้ก็น่าจะประมาณ ห้าพัน หกพัน แต่ทรีทเมนต์ที่เนี่ยเขาดีมากๆเลยนะ
เราจะได้กินอะไรกันนะครับ ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วนะครับ ว่าจะได้กินอะไร omakase omakase
โอ้ยแกแอบโหวตเด้
omakase ไปสิครับอู้นำเอ้ยตามว่ะตามก๋วยเตี๋ยวเรือชิบหายแล้ว
คือใจบิงอะบิงอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือข้างทางเพราะบิงไม่มีตังค์กินomakase แล้วมันไม่ใช่แค่บิงที่ไม่มีตังค์เพราะแป๊บมีตังค์ไหม
ไม่ค่อยมีงานก็ไม่มีทำ
แต่ตอนนี้ผลโพลมันเหมือนที่จะไปทางomakase แต่เดี๋ยวเรารอให้ถึงประมาณสิบนาทีแล้วผลมันจะออกเป็นเอกฉันท์ว่าเราจะได้ทานอะไรนะคะอ่ะเปิดคำถามต่อไประหว่างรอไปด้วยเลยละกันคำถามนี้คือคำถามที่ว่าเราจะไปรับเพื่อนคนไหนจากบ้านมากินข้าวด้วยกันซึ่งบิงคิดไว้สองคนที่คิดว่าวันนี้น่าจะว่างก็คือปอมกับสลานสอง choice นะให้โหวตเราจะไปแบบที่เขาไม่รู้ตัวเพราะเมื่อกี้เช็คแล้วทั้งสองคนยังอยู่บ้านจากคำถามเมื่อกี้เนื่องจากว่าจะมีเพื่อนผู้โชคดีหนึ่งคนที่จะได้ไปกินข้าวกับเราโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะคุณคนคนนั้นคุณอยากให้เป็นใครระหว่าง choice ที่หนึ่งซานพรค่ะกับ choice ที่สองสปอมค่ะข้อนี้คือเนื่องจากว่าคะแนนสูสีมากแต่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาผู้โชคดีที่จะไปทานกับเราก่อนว่าเป็นใครโอเคปะ
อยู่ดีๆก็จะมีคนได้กินข้าวฟรีนะครับใครเป็นคนคนนั้นอ่ะ
เขาคิดว่าสลัน
แกเดาดิใคร
สลัน
เออเขาก็ว่าสลัดกูได้ไปพระรามสองแน่ๆเลยแล้วตอนนี้คืออยู่รามอินทราทุกคน
ระหว่างขับรถไปบ้านเพื่อนเราคิดคำถามนึงออกเหมือนว่าแป๊บมันขับรถอยู่ใช่ป่ะเราก็เลยตั้งว่าแอบจับมือป๊อแป๊บตอนขับรถหรือว่าแอบซบดี ผลโหวตออกแล้วนะคะ ตริง
อ่ะจ๊ะ พอแล้วไหมจ๊ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงบ้านของคุณพลอยแล้วคุณสลานนะคะสวัสดีค่ะติดต่อจาก brinkkty นะคะคุณคือผู้โชคดีค่ะ อยู่หน้าบ้านไอ้มาตอนนี้ไปเลย
ไปไหน ไม่ไม่สรุปมึงกินอะไร
กูยังไม่บอกขึ้นรถมาก่อนเร็วๆตามผลโหวตขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อนต้องขึ้นมา
ไม่สรุปไปจริง
ไปจริง
ไปจริงก็กูอยู่หน้าบ้านมึงเนี่ย
ฮะ ไอ้เหี้ยถึงแล้ว
จริงๆ สภาพไหนก็ได้นับหนึ่งถึงสิบมึงเดินออกมาเลยนะหนึ่ง สอง
ไหนดูสภาพ
ขึ้นรถมาเลยยังไม่บอกว่าไปไหนขึ้นรถมาก่อน
ไอ้ได้กินอ่ะกูโชคกูดีใจนะเพราะมึงเห็นเห็นมึงเขียนว่าเลี้ยง
เออ
แต่ไอการที่ไม่บอกเลยแล้ว มันเกินไป
รู้เสื้อเสื้อนี้ฟรีเสื้อจากไหน
Music Collection
กางเกงอะไรมึงเนี่ย
กางเกงเหรอกางเกงผ้าขาวม้ากูไม่ได้แม้แต่จะล้างหน้าคือกูแปรงฟันแล้วนะแต่คือกูไม่ได้อาบน้ำ
มึงมันใจง่ายวะกูชวนแล้วมึงก็ออกมามันใจง่ายเพราะมันไม่ได้ยินคำว่าอะไร
ฟรีไม่กูเห็นคำว่าฟรีแล้วกูก็เลยโหวตตัวเองไปด้วยที่จริงแล้ว
แล้วกูจะใช้ ดูสีหน้านะ
จริงๆกูอยากกินomakaseแต่ว่าพออย่างเงี้ยกูลุ้นให้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะว่า
ชุดไม่พร้อม
ผลโหวตก็คือ คุณได้กินโอมากาเซะ
ทำจริงโอมากาเสะที่ไหนไม่นะมันเข้าได้เหรอ
กูจองแล้ว
ฮะสามคน
สามคน
ฮะ
จองแล้ว
ฮะ
เอ็มคอเทีย
จริงปะเนี่ยแล้วกูกลับบ้านไงอีเหี้ยไม่ได้เอาเงินมาด้วย จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เหมือนตอนนี้กูเหมือนเป็นไบโพล่าข้างในคือใจหนึ่งกูดีใจแต่ใจหนึ่งกูแบบอีเหี้ยกูยืมเงินมึงซื้อ Uniqlo ก่อนได้ปะเนี่ย
กูบอกเลยคอร์สนี้จัดเต็มกินฟรีครับ
เออมันดีใจตรงเนี้ยมึงแต่กูถามจริงเดี๋ยวก่อนมึงมีอย่างอื่นมั้ยอย่างนี้ได้ปะวะ
ไม่มี
จากผลโหวตเมื่อกี้นะคะเราบอกเลยว่า omakase เป็นผู้ชนะไปนะคะด้วยคะแนนโหวตอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด และสรันพรได้เป็นผู้ไปทานฟรี
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตกอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ซึ่งปอมได้เพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
สบายเลยได้กูสบายก่อนดูว่าแบบว่าแบรนด์เนมมันจะทำให้คนดูดีได้จริงไหมอะวันนี้มึงช่วยพิสูจน์หน่อยนะ
คนเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะเราจะมาถึงที่ เอ็มควอเทีย แล้วซึ่งเราอะเห็นเพื่อนเราแต่งตัวแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะให้คนดูโหวตละกันว่าจะให้สลันลงไปแบบชุดเดิมๆอย่างนี้เลยหรือว่าจะให้แบบประโคมแบรนด์เนมเข้าไปมันดูแพงขึ้น
มาเดินเอ็มควอเทียเนาะ
เออก็เดี๋ยวให้ทุกคนโหวตกันว่าจะได้ลุคแพงขึ้นหรือลุคเดิมๆนี่คือผู้โชคดีของเรานะคะคุณพลอยสลันพร <laughs> ชุดก็คือเพิ่งตื่นเลยทุกคนคิดว่าสลันจะลงไป เอ็มควอเทีย ด้วยลุคลุคนี้เลยหรือเพิ่ม prop accessory ความแพงด้วยของแบรนด์เนมเข้าไป มาถึง เอ็มควอเทีย จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะผลโหวตได้ออกมาแล้ววันนี้เพื่อนทุกคนนะคะโหวตว่าให้สรันเพิ่ม prop แบรนด์เนมให้กับลุคนี้ให้ดูแพงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะประโคมเข้าไปในตัวคุณพลอยเลยค่ะ สรันพรก็เลยได้ไปลุคนี้นะคะเป็นลุคที่ใส่หมวกกุชชี่กับกระเป๋าชาแนล โอเคตอนนี้เรามาโผล่กันที่ที่ไหนคะ
เอ็มควอเทีย
ซึ่งเราจะไปเลี้ยงซูชิเพื่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันว่าใครจะเป็นคนเลี้ยง
ฮะ ฮะ อันนี้เกินไปนะ
ร้านเดียวที่แบบบิงหาแล้ววันนี้ว่างเพราะว่าโทรไปหลายร้านมากๆก็คือไม่มีร้านไหนว่างเลยนะคะเหมือนปกติอะเราอาจจะต้องจองล่วงหน้าแต่คือร้านนี้เป็นร้านเดียวนะตอนนี้ที่แบบว่าง สลันช่วยคิดโจทย์ข้อหนึ่งระหว่างตอนที่เรามานั่งทานก็คืออะไรนะ
ไปมองตาไปหรือว่ากินไปจับมือไป
โอเคเดี๋ยวมาดูว่าผู้ชมที่น่ารักของเราจะโหวตเป็นอะไรนะคะก็จะเป็นคอร์สสิบคอร์สทั้งหมดมันพันพันวันพันเก้าถือว่าราคาคุ้มสุดเท่าที่หามาคือกูกูก็มีได้แค่นี้แหละถ้าจะห้าพันก็ต้องหัวในอนาคตมึงละ นี่คือสลันบอกมาว่าให้เปิดโหวตว่ากินไป มองตาไปหรือกินไปจับมือไป ผลโหวตออกมาแล้วนะคะทุกคนผลโหวตคือกินไปมองตาไป
มองห้ามออก
ยี่สิบคอร์สนะ
ยี่สิบคอร์สเนี่ย
ไม่ได้มองตลอดพอดีไม่ต้องกินนะใส่วาซาบินิดนึงห้ามมองนะมองนี่ มองนี่
ตอนกินก็มองไง
ตอนกินก็ค่อยมองไปมึงบ้าปะตากูเขว
ความรู้สึกถึงชัยชนะ
ชัยชนะอะไร
ของวัวตอนมันแข่งอ่ะเหมือนมันใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้อ่ะ
แล้วมันร้องว่าอะไร
โง่มันบอกว่าแบบ ชนะแล้ว
ยอดทั้งหมดอะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท แต่ว่าเดี๋ยวเปิดโหวตว่าจะให้ใครเลี้ยงกันแน่ดีกว่า
ฮะ
ทำไมเป็นป๊อปแป๊บกับสลันสองคนที่ต้องอยู่ในโปรโมทเลี้ยง
เซอร์ไพรส์สุดแล้วในชีวิตตอนนี้
หาทำให้เราโอมากาเสะโอมากาเสะ
ใครเป็นคนใครเป็นคนตั้ง
ถ้าก๋วยเตี๋ยวเรืออาจจะแค่หกสิบ
พอคอนเทนต์เลยชีวิตเปลี่ยน อิ่มจังตังอยู่ครบ อันก็ดี
ตอนแรกก็คือกินเสร็จแล้วว่าจะกลับบ้านแล้วแต่ทีเนี้ยเดินมาผ่านอันนี้ทุกคนงานเซลล์ของไทยดีไซเนอร์ก็เลยถามทุกคนไปว่าเราควรไปต่อก็คือช็อปต่อหรือเราควรกลับบ้านแล้วพักก่อน
ก็จะกลับบ้านแล้วแต่เดินผ่าน คิดว่าควรช็อปต่อหรือกลับบ้านเลย
ก็ผลโหวตออกมาแล้วค่ะทุกคน follower ช่างรู้ใจ เพราะว่าทุกคนบอกว่าให้เราช็อปต่อ เพราะฉะนั้นก็ไปช้อปปิ้งกันจ้า ตามที่ทุกคนขอมาจัดมาสองตัวสองตัวก็มีชุดว่ายน้ำแล้วก็มีเสื้อแล้วก็มีกางเกงแล้วก็มีเสื้อโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะตามใจ follower หนึ่งวันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจากกันไปมาที่คำถามนี้คำถามสุดท้ายกันก่อนซึ่งคำถามนี้เดี๋ยวอัดไปพร้อมๆกันเลยละกันเป็นคำถามที่เราจะถามทุกคนนะคะคำถามส่งท้ายไหนๆวันนี้สรันพรก็มากินฟรีอยู่ฟรีแล้วคุณคิดว่าวันนี้สรันพรควรกลับบ้านยังไงดีแล้วว่ากลับบ้านเองกับให้เอาแป๊บไปส่ง
สวย
กูถามจริง ดีนะมึงไม่ให้โหวตระหว่างรถเมล์กับแท็กซี่
เดี๋ยวเราจะเอาโหวตใส่ไว้ท้ายคลิปให้ว่าว่าสรุปวันนี้สรันพรต้องกลับบ้านยังไงสำหรับคลิปนี้เราขอตัวไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะเป็น one day กับ Brinkkty แล้วก็ตามใจ follower ด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาทำอะไรอีกก็ติดตามด้วยจ้าพี่จ้า
กูโหวตก่อนเดี๋ยวกูเตรียมโหวตก่อน
ถึงขั้นใช้เส้นสาย
มึงมึงไอ ไอบิงมันให้โหวตว่าแบบกูปอแปะไปส่งบ้านหรือว่ากูกลับเองมึงไปโหวตให้ปอแปะมาส่งบ้านให้กูหน่อยได้ไหม โอเคได้เหี้ย
ถึงก็ต้องขอร้องน้องเหรอ
โหน้องมึงบอกว่าอะไร
ได้เดี๋ยวกูโหวตให้มึงกลับเอง เหี้ย
และผลโหวตข้อสุดท้ายคือ ตึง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 แสงลงหน้ามึงเลยนะเหมือนออร่ามันออกนะ
สองแปดสองต่อสองสามสี่คุณคิดว่าอะไรครับสลัน
ไปไปส่งเหรอสองแปดสอง
ป๊อปแป๊บไปส่งสองสามสี่ กลับบ้านเองสองแปดสอง
See you later bye See you later later
ครับ
See you later maybe never goodbye baby
มึงเปิดข้อนี้ทำเหี้ยอะไรเหรอกูถามเลยเปิด
มันเป็นคนคิด Bye
ไม่มึงอ่ะไปเรียกกับกู
อ่ะกลับบ้านเองนะ
ค่ะค่ะ คือกูอยู่นี่แต่แก๊ปอยู่นั่น
อะไรนะ
บายบาย
แล้วคือกูงงแก๊ปปะตอนเนี้ย
อืมกูก็งงเหมือนกันก็
เพราะกู
thank you แป๊บนึงแล้วกูคือกูต้องเดินไปคนเดียว
กูงงแก๊ปมาก บาย